สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีครับเด็กๆครับ
ๆ ค่ะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรคะครูประสน
ครับคุณครูตั้มครับเด็กๆครับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์น่ารู้กันครับ
ค่ะ
เอ๊ะแล้ววิทยาศาสตร์น่ารู้ จะมีเรื่องอะไรให้เด็กๆได้เรียนรู้สนุกกันบ้างครับคุณครูตั้ม
ค่ะ วิทยาศาสตร์น่ารู้นะคะ จะมีการทดลองหลายอย่างเลยค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปดูอย่างที่อย่างแรกกันนะคะ มีการทดลองแม่เหล็กด้วยนะ แล้วมีอะไรอีกนะคะ แว่นขยายด้วยนะคะ ที่ใช้ส่องอะไรสักอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวก็มีอีกนะคะเด็กๆ เรื่องการจมการลอยนะคะครูประสน
โอ้โหน่าสนุกจังเลยครับเด็กๆครับถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ครับไปกันเลยครับ
เลยค่ะ
เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูเมย์กับ
คุณครูเล็กค่ะ
จะพาเด็กๆมาทดลอง เดี๋ยวเด็กๆลองดูอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่ครูเมย์นำมาทดลองมีอะไรบ้าง แม่เหล็กนั่นเองค่ะ
แม่เหล็กค่ะ เด็กๆลองมาทายดูนะคะว่าสิ่งใดที่แม่เหล็กดูดได้บ้างและสิ่งใดที่แม่เหล็กดูดไม่ได้บ้าง มาดูกันเลยค่ะ อ่านี่แม่เหล็กนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆลองทายดูสิคะว่าแม่เหล็กสามารถดูดดินสอได้ไหมคะ อ่าเป็นไงคะเด็กๆแม่เหล็กไม่สามารถไม่สามารถดูดดินสอได้ค่ะ
ต่อไปตะปูนะคะ ดูดได้หรือเปล่าคะเด็กๆ
อ่าเด็กลองทายกันดูสิคะว่า แม่เหล็กสามารถดูดตะปูได้ไหมคะ อ่าเป็นไงคะเด็กๆแม่เหล็กสามารถดูดตะปูได้ค่ะเพราะว่าตะปูเป็นโลหะค่ะ
ต่อไปเป็นยางลบนะคะเด็กๆ
อ่าเด็กลองทายกันดูสิคะว่า แม่เหล็กสามารถดูดยางลบได้ไหมคะอ่า เป็นไงคะเด็กๆแม่เหล็กไม่สามารถดูดยางลบได้ค่ะ
เรามาดูคลิปหนีบกระดาษกันนะคะเด็กๆ ว่าแม่เหล็กสามารถดูดคลิปหนีบกระดาษได้หรือไม่ แม่เหล็กสามารถดูดคลิปหนีบกระดาษได้ค่ะ เพราะว่าคลิปหนีบกระดาษนี้เป็นลวด ลวดโลหะนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูกรรไกรกันนะคะ กรรไกรสามารถดูดได้หรือไม่ กรรไกรสามารถดูดได้นะคะ เพราะว่าเป็นโลหะนั่นเองค่ะ และสิ่งสุดท้ายคือกระดาษดูดได้หรือไม่คะเด็กๆ ดูนะคะ แม่เหล็กไม่สามารถดูดกระดาษได้ค่ะ
อุ๊ยครูเมย์เป็นอะไรคะ
อะไรก็ไม่รู้ค่ะ กัดคุณเมย์รู้สึกเจ็บๆค่ะ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักทีเลยค่ะคุณเล็ก
อ๋อนี่ค่ะครูเมย์มดตัวเล็กๆนี่ไงคะคุณครูเมย์
อุ้ยคุณเล็กหาเจอได้ยังไงคะ มดตัวนิดเดียวเองค่ะ
อ๋อครูเล็กมีอุปกรณ์ค่ะนี่เขาเรียกว่าแว่นขยายค่ะเด็กๆซึ่งแว่นขยายนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ในการขยายวัตถุให้ขนาดใหญ่มากขึ้นค่ะ
อย่างเช่นในการส่องดูมดหรือแมลงตัวเล็กๆ ส่องดูตัวหนังสือ ส่องดูลวดลายใบไม้
เดี๋ยวต่อไปเรามาดูการทดลองจากคุณครูอ้อยและคุณครูป่านกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เด็กๆ คะ การทดลองต่อไปนี้นะคะ เด็กๆ สามารถไปทำเล่นๆที่บ้านได้ง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ โดยการที่เด็กๆนะคะ ใส่น้ำลงไปในกระมังหรือถังนะคะ ใส่เยอะๆเลยนะคะ
จากนั้นก็ไปหาสิ่งของนะคะ ใกล้ๆตัวเด็กแต่ที่ไม่เป็นอันตรายนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆก็สังเกตดูค่ะว่าสิ่งของนั้นมันลอยน้ำหรือว่าจมน้ำค่ะ
คุณครูก็เลยตั้งชื่อการทดลองนี้ว่า ลอยหรือจมค่ะ
ลอย จมค่ะ
เริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ ในการทดลองครั้งนี้นะคะ เราจะใช้ตู้ปลาแทนกระมังหรือว่าถังน้ำนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้เห็นการลอยและการจมได้ชัดขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วคุณครูอ้อยก็ไปหาสิ่งของมาได้นะคะ ทั้งหมด
หกอย่างค่ะ
อ่า หกอย่างเลยนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย อันแรก ใช่ค่ะ ดินสอค่ะ อันต่อไปอะไรคะ อ่า เหรียญห้า เก่งมากค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ไม้บล็อก ใช่ค่ะ อันนี้อะไรคะ ก้อนหิน ใช่ค่ะ แล้วก็อะไรอีก หนังยาง ใช่ค่ะ อันสุดท้าย ใบไม้ ใช่แล้วค่ะ
โดยคุณครูจะเริ่มจากดินสอนะคะ ใส่ลงไปในน้ำ เด็กๆคิดว่าจะจมหรือลอยคะ ถูกต้องค่ะ มันคือดินสอลอยน้ำนั่นเอง
ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย ก้อนหิน เด็กๆคิดว่าก้อนหินจะจมหรือว่าจะลอยคะ โอ้ จมน้ำค่ะ
ต่อไปนะคะ เป็นอะไรคะเด็กๆ ลองดูนะ ถูกต้องค่ะ ไม้บล็อก เด็กๆคิดว่าจะจมหรือลอย คิดไว้เลยนะคะ เด็กๆคะ ไม้บล็อกจมหรือลอยคะ ถูกต้องค่ะ ไม้บล็อกลอยน้ำค่ะ
ต่อไปค่ะ เหรียญห้า อ่า คุณครูจะใส่แล้วนะ จมหรือลอยเอ่ย จมน้ำค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ใบไม้ค่ะ เด็กๆคิดว่าจะจมหรือลอยคะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ใบไม้ลอยน้ำค่ะเด็กๆ
โอ้ อันสุดท้ายแล้วนะคะ อะไรเอ่ย หนังยางนะคะ หนังยางจะจมน้ำหรือลอยน้ำเอ่ย หนึ่ง สอง สาม หนังยาง ไม้บล็อก ดินสอและใบไม้ลอยน้ำค่ะ ส่วนสิ่งที่จมน้ำก็คือก้อนหินและเหรียญห้าค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากเด็กๆนะคะ ได้ผ่านการทดลองทางวิทยาศาสตร์มาถึงสามเรื่องแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้ดูนะคะ ว่าเด็กๆทดลองเรื่องอะไรไปบ้าง เรื่องที่หนึ่งค่ะ การทดลองเรื่องแม่เหล็ก เด็กๆดูคลิปแล้วใช่ไหมคะว่าแม่เหล็กสามารถดูดอะไรได้บ้าง แล้วทำไมถึงดูดได้ เพราะว่าแม่เหล็กมีคุณสมบัติดูดโลหะที่ดีที่สุดก็คือโลหะที่เป็นเหล็กค่ะ ส่วนสิ่งที่แม่เหล็กดูดไม่ได้เลยก็คือสิ่งที่ไม่ใช่โลหะค่ะ การทดลองที่สองนะคะ เป็นเรื่องของแว่นขยายค่ะ แว่นขยายช่วยอะไรคะ ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งที่มันเล็กๆ ให้มันขยายใหญ่ขึ้น ทำให้เด็กมองเห็นชัดขึ้นค่ะ การทดลองที่สาม การทดลองสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องลอยจมค่ะ สิ่งของที่มีความหนาแน่นน้อยนะคะ จะสามารถลอยน้ำได้ค่ะ ส่วนสิ่งของที่มีความหนาแน่นมาก ก็จะจมน้ำลงไปนะคะ อย่างที่เด็กๆได้เห็นเลยค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์น่ารู้นะคะ ไปหลายเรื่องเลย เดี๋ยวเรามาทำใบงานกันนะคะอ่าใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่หนึ่งหน่วยวิทยาศาสตร์ของเราคือให้เด็กๆโยงเส้นแม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กเห็นไหมเด็กๆเห็นแม่เหล็กไหมคะ ไปหาสิ่งที่สามารถดูดได้ที่แม่เหล็กดูดได้นะ เด็กๆก็ดูในภาพนะคะ มีอะไรบ้าง มีดินสอ เห็นไหมคะ มีกรรไกร มีคลิปหนีบกระดาษ เด็กๆรู้จักไหมคลิปทำมาจากเหล็กนะคะ แล้วก็ตะปู แล้วก็กระดาษนะคะ ถ้าอันไหนที่แม่เหล็กดูดได้นะคะ เด็กๆก็โยงจากแม่เหล็กไปหาสิ่งนั้นนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ใบงานที่สองนะคะ ให้เด็กๆวงกลมภาพที่ออกเสียงนอหนู เห็นไหมคะ เห็นนอหนูไหม อ่า มีอะไรบ้างในภาพที่ออกเสียงนอหนู เด็กๆวงกลมมา มี ภาพนก ภาพหนังสือนะคะ ภาพม้า แล้วก็ภาพมะพร้าวนะคะ อันไหนออกเสียงนอหนู เด็กๆก็วงกลมมาให้คุณครูนะคะ
ค่ะสำหรับใบงานที่สามนะคะ ให้เด็กๆวงกลม สิ่งที่ลอยน้ำได้ค่ะ คราวนี้เด็กๆมาดูภาพกันนะคะ มีภาพก้อนหิน ภาพใบไม้ ภาพดินสอ ภาพเหรียญห้าบาท และภาพไม้บล็อก เด็กๆลองดูค่ะ อันไหนลอยน้ำได้ ให้เด็กๆวงกลมให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปใบงานที่สี่นะคะ ค่ะ ให้เด็กๆเลือกวงกลมเลขเจ็ดไทยค่ะ เด็กๆดูตัวอย่างนะคะ มีเลขเจ็ดไทย มีเลขเจ็ดตัวหนังสือ และมีเลขเจ็ดอาราบิกค่ะ เด็กๆเลือกวงกลมตัวที่เป็นเลขเจ็ดไทยให้ถูกต้องนะคะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้นะคะลองมาแอบดูเด็กๆ เรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์น่ารู้นะคะ เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ นะคะ ถ้าดูแล้วก็อย่าลืมทำการบ้าน ทำใบงานส่งคุณครูนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของคุณครูอนุบาล โรงเรียนพญามณฑาตุราชศรีพิจิตรของเรานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย